เอาละครับสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผมเดี๋ยวคลิปนี้เราจะไปเอา เอ่อตู้คอนเทนเนอร์กันนะผมนะเป็นไปเอาตู้คอนเทนเนอร์มาวางไว้ตรงนี้ครับผมแต่ก่อนอื่นเดี๋ยวเราไปเอารถบดมาบดกันดีกว่านะครับผม เอ่อผมก็อาจจะพูดแปลกๆนิดนึงครับผม <laughs> พูดไปงั้นแหละนะครับ <coughs> เดี๋ยวเอารถบดเอ่อรถบดมาบด บริเวณที่จะวางตู้คอนเทนเนอร์กันนะครับ ก็ มันต้องบดอัดให้มันแน่นๆอ่ะนะครับผม โอเค แวบเดี๋ยวผมจะ warp ไปเลยแล้วกันนะเพื่อให้แบบว่าเอ่อให้มันเร็วยิ่งขึ้นนะเพราะว่าเราต้อง ไปเอาไอ้นี่ด้วยผมเราต้อง อ่าอะไรล่ะ ไปเอาเอ่อ ตู้คอนเทนเนอร์ด้วยนะครับผมตู้คอนเทนเนอร์ที่ เอ่อที่นู่นแหละนะครับผม <laughs> พูดไปคิดไป <coughs> ตู้คอนเทนเนอร์ที่เดิมนั่นแหละครับผม ก็เดี๋ยวไปเอาครับผมแต่ตอนนี้บดก่อนนะผมบดอัดก่อนแล้วกันนะครับ แม่บดไปเลยครับผมนะบดไปเลยก็ทำเหมือนกันทุกหลังครับผมนะกี่หลังก็ไม่รู้หกหลังนะครับผม หกหลังเนี่ยทำเหมือนกันหมดครับผม <laughs> เนี่ยบ้านหกหลังเนี่ยทำเหมือนกันหมดครับไม่มีหลังไหนแปลกประหลาดไปกว่านี้เลยนะครับ โอเคนะผมไม่ ไม่งั้นผมจะอ่านี่แหละ <laughs> ไม่งั้นผมจะอยากทำแล้วเนี่ยอ๋อเดี๋ยว เออมันยังสั่นสะเทือนอยู่หรือเปล่าไม่สั่นแล้วนะ อ่าเดี๋ยวผมบดตรงนี้เสร็จนะผม เอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวจบงานนี้เสร็จผมจะ ทำอ่าถนนต่อเลยนะผมอ่าทำทำถนนในถนนหมู่บ้านเนี่ยทำต่อเลยนะครับ ก็ อ่าเส้นที่เท่าไหร่วะมันเหลืออยู่สามเส้นน่ะนะผมก็เราทำไปแล้วหนึ่ง สองสาม อ่าเราทำไปแล้วสามเส้นนะทุกคนนะสี่เส้นเอ้ยเราทำไปแล้วสี่เส้น เหลือสามเส้นนะครับ ก็ถือว่าเยอะพอสมควรนะผมแต่ว่าแป๊บเดียวนะครับผมแป๊บเดียวนะครับไม่นาน โอเคเดี๋ยวลุยกันเลยครับผมนะ ลุยกันไปเรื่อยๆครับแต่ตอนนี้ก็บดไปก่อนแล้วกันนะครับโอเค นะครับอู้บดไปก่อนแล้วกันนะครับปึ๊บโอเคนะครับผมเดี๋ยวเราจะไปเอาตู้คอนเทนเนอร์มานะครับ โอเคนะครับผมคือมันต้องให้มันต้องให้อ่าให้เรายกขึ้นเองอ่ะมันแบบว่ามัน warp ไม่ได้ นะครับมันต้องให้เรายกขึ้นเองอ่ะ จักไม่รู้เป็นไรนะครับ ให้เรายกขึ้นเองก็ยกขึ้นเองนี่แหละนะครับผมไม่เป็นไรนะครับอู้ โอเค มันก็อาจจะวางด้านในนิดนึงครับผมนะวางวาง อ่าชิดในนิดนึงโอเคเรียบร้อยผมนะ เดี๋ยวผมจะไม่เอาเทรลเลอร์ตัวนี้ไปนะจะเอาเทรลเลอร์อ่า อ่าอีกคันหนึ่งไปนะผมนะ เดี๋ยวเทรลเลอร์อีกคันหนึ่งไปนะครับอ่าโอเคเอา เอาหัวตัวนี้แล้วกันเนาะครับผมเดี๋ยวซ่อมก่อนเออ สี่พันนะผมโอเคเดี๋ยวเอาหัวตัวนี้ไปแล้วก็ อ่าหางจะเป็นหางไอ้บรรทุกนะผมหางรถบรรทุกสีเทานั่นแหละนะครับผมก็ เอาไปด้วยนะครับ นี่ผมหางตัวนี้นะ ก็ อ๋อเคนตัวนี้เดี๋ยวไว้ก่อนเดี๋ยวไป warp ที่เมืองเอ่อเมืองนั้น นะผมเดี๋ยวผมจะขี่ไปนะผมเอ้ยเอ่อเดี๋ยวขาไปผมจะ warp ไปแล้วขากลับผมจะขี่กลับนะผมนะ โอเคนะ เดี๋ยวขออนุญาตต่อพ่วงก่อนแล้วกันนะครับไปอู้นโอเคเบรกครับผมถ้าเสียงไม่ดีก็ขอไปทุกคนด้วยนะ เสียงไม่ดีก็ยังดีกว่าไม่มีเสียงนะผม โอเคแม่โอเคเบรกยืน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  เดินหน้าไปอีกสักนิดนึงแม่โอเคพอพอโอ้ยหนอมันต้องแบบว่าล็อกด้วยนะผมโอเค เดี๋ยวขาไปผมจะ warp ไปแล้วกันนะเดี๋ยวขากลับค่อย warp กลับเอ้ยขากลับค่อยขี่กลับนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเอาอ่าไอ้นั้นมาด้วยครับผมนะนี่ครับผมอ่าตู้คอนเทนเนอร์ของเรานะครับ มันไม่เชิงตู้คอนเทนเนอร์มันเป็นแบบตู้เก็บของอะไรก็ไม่รู้นะครับ อ่าค่าจ้างนี่ถูกมากครับไม่ต้องพูดถึง <laughs> ค่าจ้างเท่าไหร่วะ อ่าเออว่ะผม ผมพูดไว้เมื่อก่อนว่าผมจะไม่ทำนะ แต่ว่าเออไหนๆมันก็ได้ทำแล้วโอเคเดี๋ยวเอาเอออันนี้ทำเดี๋ยวครั้งหน้าไม่ทำแล้วนะผมครั้งหน้าไม่ทำแล้ว นะครับโอเคเดี๋ยวทำแค่ครั้งนี้ก็พอนะครับไปเดี๋ยวเอารถไปเอ่อที่หน้างานกันเลยผมเอ้ยไปที่ที่ยกของนะครับผม เดี๋ยวครั้งหน้าไม่ทำแล้วผมนะครั้งหน้าไม่ทำแล้วนะครับเดี๋ยวจะทำแค่ครั้งนี้ก็พอนะครับผม โอเค แม่วู นไปครับผมชิวๆสบายๆครับปูนบูนนะครับผม แม่บูนนะครับชิวๆสบายๆครับผม จวดครับผมซิงๆจวดๆครับผม แม่โอเค อ๋อเลี้ยวตรงไหนเลี้ยวตรงนี้ผมเนี่ยอี ยืยมีดิฟเอ้ย โอ้โหอะไรวะกระเด็น กระเด็น กระเด็นแบบตกใจเลยนะผม กระเด็นเยอะมากครับผมโอ้โหสุดยอดมากเลยโอเค เบรกอีกบริเวณตรงนี้ผมนะครับอึ๊กโอเคนะครับผม โอเคครับชิวๆสบายๆครับผมนะครับ ยกขึ้นมา อู้ยืดออกไปอู้ยืดออกไปครับผมยืดออกนะยืดเลยนะยืดเลยนะ ยืดเลยนะโอเคยืดออกไปครับผม แฟบนะวางลงปึ๊บโอเคงั้นแหละเออนี่ แล้วก็ยกขึ้นแล้วผมนะยกขึ้นรถเลยนะครับตอนแรกว่าผมจะไม่ทำนะแต่ว่าผมลืมครับผมผมลืมนะ เดี๋ยวครั้งหน้าจะไม่ทำแล้วจะสร้างแค่บ้านนะผมจะสร้างแค่บ้านนะผมเพราะว่ามันห้าพันเองอะค่าจ้างอะ คิดดูมันถูกกว่า มันถูกกว่าเราไปทำที่บ้านอีกนะ <laughs> ทำที่บ้านคนอีกนะมันถูกมากเลยนะโอ้โห โอ้ยดูดิเราดูงานเนี่ยโอ้โหทั้งเครนยกทั้งรถบรรทุก ย้ายไกลด้วยอะไรด้วยโอ้โหมันสุดยอดมากเลยครับ แหม ราคาถูกมากเลยนะ โอเคเดี๋ยวเราจะขับกลับไปนะผมเพื่อเพราะเพื่อเป็นพิธีนะครับ เดี๋ยวถ้าเราวาร์ปเวลามันจะเอ่อลดน้อยเวลามันจะน้อยเกินไปนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราวิ่งไปกันเลยครับอู้ เดี๋ยวผมจะวิ่งลัดเหมืองไปแล้วกันเนาะดีไหมเอ้ยไม่ดีกว่าว่ะเดี๋ยววิ่งอ้อมเมืองไปเลยแล้วกันเนาะ รู้สึกว่ามันจะใกล้กว่าหรือเปล่า หรือเปล่าไม่รู้เออผมว่าวิ่งลัดเหมืองไปดีกว่านะวิ่งลัดเหมืองไปดีกว่าว่ะใกล้กว่านะผม โอเคเนี่ยวิ่งมาวิ่งมาทางนี้ใกล้กว่านะผมเอ้าแล้วจะดิฟทำไมวะ โอ้ยมันหนักใจแต่เนาะ เฮ้ยเออเอาขอวาร์ปเข้าไปในนี้ได้ไหมโอเค โอ้ยหนักใจผมหนักใจหนักใจอีกแวบบู หนักใจมากๆเลยเนี่ยบอกเลย เออเดี๋ยวผมขอขับมุมมองในนี้แล้วกันนะครับเพราะว่าขับมุมมองด้านนอกมันไม่สมจริงครับผมนะครับ แวบบูจริงๆจวดๆครับผมนะไปเลย บูนบูนนะครับผมซิ่งๆไปเลย จวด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 ครับผมจวดจวดนะครับ โอเคผมยาวไปผมยาวไปนะครับโอเคยาวไปยาวไปเรื่อยๆผมนะครับอือ แวบโอเคแวบโอเคอย่างนั้นแหละอย่างนั้นแหละอีกโอเคผ่อนหน่อยผ่อนหน่อยเดี๋ยวเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด เออถึงถึงจะเป็นหางไม่ใช่หางเขียวมันก็หลุดได้ผมนะ นะปื้อก็วิ่งกลางคืนนะผมวิ่งตอนกลางคืนนะครับไปเรื่อยๆผมเอ้าแล้วมันบินอะไรตอนนี้เนี่ยมันโดนอะไรเนี่ยมันทำไมบินอ่ะโอ้โหเอาข้ามพรมแดนมาเลย โอ้โหอะไรของพี่แกบเนี้ย โอ้โหแล้วมันติด <laughs> โอ้ยหนักใจจริงๆไอ้ว้าไปตรงนู้นไม่เสียตังค์โอเค เอาโอเคไปมา มาบินบ้าบออะไรวะเนี่ยโอ้ยอะไรของพี่แกบเนี่ย ไปผมก็วานไปครับ เอามาทางนี้ไปได้หรือเปล่าเนี่ยทางนี้ไปได้หรือเปล่าวะ ไปไม่ได้ดิวะ <laughs> ไปไม่ได้ครับทุกคนนะโอ้ยเนาะมันโอ้ยแล้วมันเริ่มใหม่โอเคเคเอาดีๆแล้ว ยิ่งรีบก็ยิ่งทำเล่นครับผม ยิ่งรีบก็ยิ่งทำเล่นนะครับโอ้โหอะไรก็ไม่รู้นะครับ แวบบูนโอเคผมยาวไปครับผม อีเย้ยชนปั้งเอาไม่ชนเฉยวะ แวบบูนชิวๆสบายๆผมนะ ชิวๆสบายๆจวดๆครับผมนะครับเออบูนนะครับ วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยวิ่งไปเลยนะครับผมวิ่งไปเลยนะครับอ่านี่ผมเดี๋ยวเราจะออกขวานะผมเอ้ยออกเออออกซ้ายดีกว่าเพราะว่ามันมันอยู่ตรงนั้นเอองานอยู่ใกล้ๆจะออกขวาไปทำไมวะ ครับปุ๊บนี่ผมแว้วโคตรซิ่งอ่ะโคตรซิ่งอ่ะ แว้วมันเฉียวอะไรวะเมื่อกี้ความเร็วรถเลย แว้วโอเคระวังเอ่อขาอย่างนี้ด้วยผมอี อ่าถ้ามันเอาแมคโครยกลงได้ผมเอาแล้วเนี่ย ยกลงได้หรือเปล่าไม่น่าได้หรอกถ้ามันเอาแมคโครยกลงได้ผมก็ยกเรียบร้อยแล้วนะ ครับอันนี้มันไม่น่าจะได้นะผม โอเคไม่น่าจะได้นะ นี่ไม่น่าจะได้ครับผมนะ อุปกรณ์ของคุณอ๋อเล็กเกินไปนะผมโอ้โหเจ้าแคทนี่ ยกได้ทุกอย่างนะ จะบอกให้อ่าเราได้กี่นาทีแล้วอ่าเก้านาทีแล้วทุกคนโอ้โห ทำไมมันไวซะเหลือเกินเนี่ยเออเดี๋ยวผมว่าไปเลยแล้วกันนะสองพันนะผม ถือว่าค่อนข้างแพงกันเลยทีเดียวนะ <laughs> เออนะผมนี่ โอ้โหแล้วมาหันหลังแบบนี้โอ้โหอะไรวะเออมันต้องแบบนี้ดิน้องโอ้โห โอเคเดี๋ยวเรายกลงกันเลยครับผมนะ ก็เดี๋ยวทำงานนี้เสร็จเอ่อมันเอ่อเดี๋ยวผมจะไอ้นี้เลยนะผม ทำงานนี้เสร็จเดี๋ยวผมจะไอ้ทำนี้เลยอะไรวะ อ่ามันจะทำถนนต่อเลยนะผมจะได้ไม่ต้องเดินไกลนะครับปึ๊บจะได้ไม่ต้องย้ายอะไรมากมายครับผม แป๊บโอเคยืดออกครับผมปึ๊บโอเค โอ้โหช่วงเช้าๆบรรยากาศสวยเหมือนกันนั่นเนี่ย อ่าฮะ ปึ๊บช่วงเช้าๆก็บรรยากาศสวยเหมือนกันนั่นเนี่ยโอ้โหทิ้งไม่ได้ว่ะทิ้งว่าจะทิ้งทะยานหน่อย นะผม <coughs> โอเคยืดกลับมาผม นะครับหดกลับมาวืดนะผมชิวๆสบายๆผมนะครับนี่ ชิวๆสบายๆนะครับผม แป๊บโอเควางลงผมปึ๊บนี่แหละนี่แหละที่ต้องการนะผมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะเสร็จเรียบร้อยนะครับผมเอา ทำไมมันไม่เกาะให้เราอะไรของพี่แกครับเนี่ย เนี่ยเสร็จเรียบร้อยผมนะเสร็จเรียบร้อยนะปึ๊บโอเค ปึ๊บยืดออกผมยืดเลยนะยืดเลยนะยืดยืดอ่ะยืดยืดยืด <laughs> ยืดออกไปครับยืดออกไปแวดยืดออกยืดออกแวดโอเคนะผม แวดโอเคนะปึ๊บนี่แหละอย่างนี้แหละโอเคเรียบร้อยผมนะนี่ โอเคผมงานก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้ผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ในงานหน้าผมนะ บ้านหลังนี้ก็ ต้องสร้างอีกยาวไกลแล้วผมหนูอีกไม่รู้กี่หลังนะผม โอเคครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายทุกคนนะผมสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ